สวนสัตว์เปิดซาฟารีปาร์คนะคะแอนด์แคมป์ กาญจนบุรี บ่อพลอยนะคะ ตกลงอำเภออะไรหนองกลุ่ม อำเภอบ่อพลอยอ๋อแสดงเลยหนองกลุ่มอำเภอบ่อพลอยนะคะ ซาฟารีปาร์คนะคะผู้ใหญ่200 บาทเด็ก100 บาทนะคะ อันนี้ราคาคนไทย ต่างชาติ550นะคะเด็ก350เอาละค่ะพอเราซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะซื้ออาหารสำหรับเลี้ยงสัตว์แล้วนะคะ1เซตจะมี2ที่100 บาทนะคะแล้วเราก็จะขึ้นรถ ซึ่งเป็นรถบัสนำพาเราไปนะคะ เดี๋ยวจะมีการเลี้ยงยีราฟ ยีราฟจะโผล่หัวมาให้ดูเลยนะคะเดี๋ยวเขาไปชมกัน เป็นรถบัสนะคะเป็นรถบัส เขาไม่เป็นไกด์เป็นคนพาไปแล้วไปเฉยๆนะคะ มีที่จอดรถ อันนี้อำเภอบ่อพลอยเดี๋ยวเราจะเข้าสวนสัตว์
แม่